ยั่วๆเลยค่ะ เมนูอร่อยใครๆก็กินได้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแววน้อยนะคะ ที่เราแช่น้ำเย็นไว้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับคลิปรวมแววน้อย Channel อีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แววน้อยจะมาทำเมนูต้มจืดสุดแซ่บเป็นสูตรของแววน้อยเองนะคะรสนัวและกลมกล่อมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แววน้อยก็จะนำวุ้นเส้นแห้งนะคะ ลงไปแช่น้ำนะคะ ดอกไม้จีน เห็ดหอมแห้ง เห็ดหูหนูแห้ง นำไปแช่น้ำค่ะ หลังจากนั้นแววน้อยจะพามา ตำพริกไทยเม็ด ตำเม็ดพริกไทย ตำเม็ดผักชีค่ะ กระเทียมกลีบเล็ก จะเอาเปลือกออกก็ได้หรือไม่เอาออกก็ได้ค่ะ แล้วก็ตำ3อย่างให้เข้ากันนะคะ หลังจากตำ3อย่างให้เข้ากันแล้วนะคะ แววน้อยก็จะใส่ รากตั้งโอและรากผักชีลงไปตำด้วยค่ะ พอตำละเอียดแล้วนะคะ แววน้อยก็จะพาทุกคนไปคลุกเคล้า หมูเพื่อที่จะหมักค่ะ แววน้อยก็จะตักเป็นแค่บางส่วนนะคะ ที่จะนำไปคลุกหมู หมักด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรม เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ขยำหมูสับนะคะ ให้เข้ากับเครื่องนะคะ แววน้อยขออนุญาต ใช้ถุงนะคะ ในการขยำนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าหมูสับเข้ากันแล้วนะคะ แววน้อยก็จะตัดวุ้นเส้นนะคะ ลงไปคลุกเคล้าด้วยค่ะ แววน้อยขออนุญาตใช้กรรไกรนะคะ กรรไกร สะอาดนะคะ เป็นกรรไกรใหม่สำหรับใช้ทำในครัวค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็คลุกวุ้นเส้น ให้เข้ากันกับหมูสับที่เราปรุงเครื่องไว้นะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะนำไปปั้นนะคะ ให้เป็นลูกกลมๆก่อนที่จะเอาไปทำต้มจืดค่ะ อันนี้เราจะหมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราหมักทิ้งไว้ แววน้อยก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเด็ดยอดตำลึง กำนี้แววน้อยซื้อมา 20 บาทนะคะกำใหญ่มาก เราอยู่ในเมืองอยุธยานะคะ เราก็เลยต้องซื้อกินนะคะทุกคน แม่ค้าเขาคัดก้านกล้วยมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สดมากเขียวมากค่ะ แววน้อยก็จะเตรียมน้ำสะอาดนะคะ ไว้นะคะ เพื่อที่จะเด็ดยอดตำลึงอ่ะ แล้วเราก็แช่น้ำไว้นะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ เพื่อที่ยอดตำลึงอ่ะ จะได้ไม่เหี่ยว เพราะว่าเราใช้เวลาเด็ดก็ใช้เวลาก็นานอยู่นะคะ ทุกคน ผักทุกชนิดก็มีประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้นเลยนะคะตำลึงเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะ แววน้อยชอบกินผัก ก็ต้องใส่ผักเยอะๆนะคะ เราท้องเราจะได้ไม่ต้องอืดนะคะ ทุกคน แววน้อยขอกำลังใจ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ฝากคอมเมนต์กดไลค์ให้กับแววน้อยด้วยนะคะ แววน้อยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป เพื่อที่จะแบ่งปันชีวิตของแววน้อยในแต่ละวันนะคะ อาจจะไม่หมดทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ แววน้อยเด็ดใบตำลึงแช่น็อกน้ำเย็นไว้นะคะ จะได้สดอยู่ตลอดเวลาก่อนที่เราจะนำไปทำต้มจืด แสนอร่อยรสกลมกล่อมของรสชาติของแววน้อยเองตำลึงที่แววน้อยจะใช้ก็คือจะใช้ประมาณนี้นะคะเยอะแล้วนะคะทุกคน ส่วนที่เหลือนะคะ เดี๋ยวแววน้อยจะเอาไว้ผัดน้ำมันหอย แววน้อยก็เริ่มปั้นหมูแล้วนะคะ อาจจะกลมบ้างไม่กลมบ้างนะคะ เพราะว่าแววน้อยทำกินเองค่ะ แล้วก็ขออนุญาตใช้มือในการปั้นนะคะ เพราะว่าแววน้อยใส่ถุงแล้วมันไม่ถนัดนะคะทุกคน เนี่ยแววน้อยก็จะปั้นนะคะ ลูกขนาดพอดีคำค่ะ หรือว่าใครจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะทุกคน เนี่ยได้แล้วนะคะ หลังจากที่ปั้นหมูที่หมักไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปต้มจืดพร้อมกันเลยค่ะ เทน้ำสะอาดลงไปในหม้อค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ตามด้วยคนอร์ก้อนค่ะ ใส่เครื่องที่โขลกไว้นะคะ ที่แววน้อยแบ่งไว้ พอน้ำต้มซุปของเราเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่น่องไก่ปีกบนลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนที่เป็นลำต้นของตั้งโอลงไปตุ๋นน่องไก่ด้วยค่ะ พอตุ๋นไปสักครู่นะคะ น่องไก่ก็เริ่มสุกแล้ว เราก็ใส่เห็ดหูหนูแห้งลงไปนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้ หั่นซอยเป็นชิ้นขนาดที่เราต้องการค่ะ ตอนนี้นะคะ หม้อต้มซุปน่องไก่ของแววน้อยนะคะ ก็เดือดสุดๆแล้วนะคะ แววน้อยก็จะใส่ดอกไม้จีนลงไปนะคะ ที่สำหรับต้มจืดค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมแห้งนะคะ ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ทุกคน จะใส่เป็นดอกเล็กหรือดอกใหญ่ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แววน้อยก็จะใส่หมูสับที่ปั้นเป็นลูกกลมๆไว้แล้ว แววน้อยก็จะใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวอีกรอบนึงนะคะ หลังจากที่เราหมักใส่หมูไว้แล้ว แล้วก็ใส่ต้นหอมหั่นซอยลงไปค่ะ ตามด้วยใบตำลึงที่เราแช่น้ำเย็นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ใส่ใบตั้งโอ ใส่ฟองเต้าหู้แห้งค่ะ ตามด้วยผักชีหั่น ตามด้วยสาหร่าย จะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ พอดีแววน้อยซื้อมาเป็นชุดค่ะ ได้แค่นิดเดียว หลังจากนั้นนะคะ เราก็คน ไม่ต้องคนแรงนะคะ ค่อยๆคนนะคะ เพื่อที่จะให้รสชาติที่เราปรุงไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็เหยาะซีอิ๊วขาวเพิ่ม ให้รสชาติเข้ากันนะคะ เพื่อที่จะได้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ ปิดฝาหม้อทิ้งไว้ ประมาณ 2 นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาชิมรสกัน ขออนุญาตใช้ช้อนนะคะ เป็นช้อนใหม่ค่ะ ขออนุญาตเป่าก่อนนะคะ ร้อนมากนะเนี่ย กลมกล่อมแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ อร่อยแล้ว เสร็จแล้วปิดแก๊สได้เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟความอร่อยนะคะ โห น่าอร่อยสุดๆเลยค่ะทุกคน สำหรับมื้อนี้พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้วค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ เสิร์ฟให้เด็กๆทาน ผู้ใหญ่ก็กินได้นะคะ ซดร้อนๆนะคะ โล่งคอดีจังเลยค่ะทุกคน มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบ แววน้อยขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปรวมแววน้อย Channel ด้วยนะคะ ที่อย่าลืมคอมเมนต์ให้แววน้อยด้วยนะคะ กดติดตามคลิปของแววน้อยแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแววน้อยนะคะ แววน้อยฝากทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้แววน้อยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ยั่วๆเลยค่ะ เมนูอร่อย ใครๆก็กินได้ แซ่บอร่อย รสชาติกลมกล่อม มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน